คลิปนี้นะ จะขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย เกี่ยวกับเรื่องการทุจริตของ KFC V Square นะ พี่แต้มผู้จัดการภาคนะ พี่อ๋อผู้จัดการเขตนะ หรือว่าใครก็แล้วแต่นะใน KFC อ่ะที่ได้ยินแบบเรื่องนี้อยู่นะ อยากให้รู้นะว่ามันมีการทุจริตแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ ผู้จัดการอ่ะ มันการันตีว่ายังไงมันก็ไม่โดนหรอกไล่ออกอ่ะ อย่างมากแค่ได้ใบเตือนเอาไก่ข้างนอกก็มาขายอ่ะ ถามว่าแค่ทุจริตอ่ะเอาไก่ในร้านเอาไปขายข้างนอกอ่ะ ทุจริตไหมแล้วเงินเอาไปไหน เออ ไก่ในแต่ละวันขายไม่หมดนะ เอาไก่ไปเละขายนะ ไก่ใหญ่5ชิ้น100วิงแซบ7ชิ้น100นะ แล้วก็แคชเชียร์บางคนนะทำเงินให้เขานะ วิธีการทำยังไงรู้ป่ะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีคนมาซื้อในช่วงเวลาเที่ยง ก็ออกบิลมา100กว่าบาท ชุด100กว่าบาท ชุด200กว่าบาทเนี่ย แล้วก็คนที่มาซื้อต่างเวลาเนี่ย ก็เอาเงินเข้าเครื่อง แต่ว่าไม่คีย์เข้าไป เอาบิลเก่าให้ไป เวลาถึงตัดกะปุ๊บ หัวหน้าตัดกะปุ๊บแคชเชียร์ก็ได้ส่วนต่างไป อาจจะได้60บาทบ้าง100บ้าง ถามว่าทำไมรู้ แฟนเคยทำงานอยู่ที่นั่น เป็นแคชเชียร์รู้ เล่าให้ฟังหมดทุกอย่าง ไก่ที่หายไป เอาไก่ไหนมาแทนรู้ป่ะ ไปซื้อไก่แมคโคร ไก่แมคโครมันถูกกว่า แล้วก็เอามา up มาหมัก แล้วก็มาขายเป็นในราคาหน้าร้าน ใช่ป่ะ อกไก่เอามาหั่นเป็นไก่ป๊อป ซิงเกอร์นี่เอาสะโพกมาแลกเป็นซิงเกอร์ มาแลกเป็นไม่มีกระดูกขายอย่างเงี้ย ไก่ใหญ่ก็ไก่ชิ้นใหญ่นะ ที่ว่าชิ้นละ30กว่าบาทเนี่ย ก็ไปเอาน่องไก่มาขาย เนี่ย ทุจริตเอาเงินไปไหน ถามว่าเอาเงินไปไหน ก็ไปดูเอา ผมนี่นะ พี่นี่นะทำงานอยู่ที่นั่นเป็นกุ๊กนะ กูเห็นกูรู้ทุกอย่าง กูเห็นมาหลายที่อ่ะ แต่กูว่าที่เนี่ยแม่งสุดยอดอ่ะ กินกันแบบอ้วนอ่ะ ใช่ไหมแต่ถามว่าที่มาพูดเนี่ยพูดเพราะอะไรว่าไอ้เหี้ยหมั่นไส้ไงหมั่นไส้ตอนนี้คือออกแล้วไม่มีอะไรไม่มีเกี่ยวข้องแล้ว แต่เรื่องเนี้ย เรื่องทุจริตเนี้ย คนดีอ่ะ คนดีแม่งก็มีอยู่เข้าใจปะทำงานก็นานหลายปี แต่ก็ต้องทนกล้ำกลืนฝืนทนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะผู้จัดการแม่งสั่งไงเข้าใจปะแต่เงินเอาไปไหนอะอ่ะเงินเอาไปไหนกูถามหน่อยเงินเอาไปไหน ก็เอาไปไหนก็ไม่รู้ไงเข้าใจปะแต่ไก่อะถ้าเกิดเขาบอกว่า ไก่ไม่มีก็รอบสั่งไม่ได้ ก็ต้องไปเอาไก่แมคโครมาขายให้ทัน ไม่จริงอ่ะมึงไปดูรอบสั่งในเวลานั้นนะพี่อ่ะมีภาพมีคลิปทุกอย่างนะในเวลานั้นอ่ะ ไก่เต็มห้องไปเอาไก่มาขายอ่ะเอาน้ำคุยอะไรไก่มาขายเหี้ยทุจริตไหมทุจริตมันโธ่ไอ้น้ำโป่งน้ำปั่นอะไรก็ตรงอะไรก็โตเนี่ย ขายจริงเหรอ60-70แก้ววันๆเนี่ยเป็นพนักงานอยู่นี่ชงแดกกันทั้งร้าน แดกฟรี แล้วเงินที่ขาดไปมาจากไหนปะมึงก็เอาไก่นี่ไปขายดิ เอาเงินมาใส่แล้วมึงก็ไปเอาไก่แมคโครมาขาย ใครมีปัญหาหรือว่าไม่พอใจอะไร มึงมา ไอ้เหี้ยคุย